ไข่เจียวใส่วุ้นเส้นนะคะ
ไข่เจียววุ้นเส้น
วันนี้ ไข่4ใบนะคะ
ต้มน้ำซุป
แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเจียว เสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำซุปเอาไว้
ต้มจืดผักกาดขาวนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไข่
วันนี้จะแกงจืด
เลย
ผักกาดขาวนะคะ เมื่อเจียวไข่ใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เก๋จะทำแกงจืดผักกาดขาวใส่ไข่เจียววุ้นเส้นนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดู เราเจียวไข่ที่ใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วก็เอามาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆตามชอบค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาใส่จานไว้ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอา
ขึ้นช่ายไปด้วย
ผักขึ้นช่ายมาใส่นะคะ เอามาหั่นๆนะคะ ผักขึ้นช่าย หั่นเตรียมเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่แกงจืดนะคะ อันนี้น้ำซุปที่เราต้มเอาไว้ วันนี้ใส่3ชั้นด้วยนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้น ลงไปด้วย เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูสับนะคะ
ไปเรื่อยๆ
ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ชิมรสตามชอบนะคะ อันนี้น้ำซุปเราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ ซอสฝาเขียวนิดหน่อย ตามชอบค่ะ ถ้าชอบผงรสดีก็ใส่ลงไปนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ใส่ลงไป อันนี้ใส่หมูสับเสร็จแล้วก็ต้มให้สุกนะคะ พอหมูสับสุกเราก็ ใส่ผักกาดขาวลงไปนะคะ ใส่ผักกาดขาวเสร็จแล้วก็ต้มให้ผัก เริ่ม สุกนะคะ พอน้ำเดือดน่ะ พอใส่ผักกาดขาวลงไป พอน้ำเดือดก็ใช้ได้เลยนะคะ ผักกาดขาวไม่ต้องต้มนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละนะคะ ผักกาดขาวเยอะนะคะ ใส่ลงไป เพราะไม่ต้องกลัวว่าน้ำแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำผักกาดขาวออกมาอีกนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ ให้ผักเริ่มสุกนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งแบบเดือดไม่ต้องมากก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ใส่ ชิมรสเสร็จแล้วเราก็ใส่ ไข่เจียวที่เรา
ผักเยอะมันก็หายหมดเห็นไหม
หั่นเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ
ผักใกล้สุกแล้วเราก็ใส่ไอ้นี้
แล้วก็ชิมรสอีกครั้งหนึ่งตามที่เราชอบเลยว่า รสพอดีหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไข่เจียววุ้นเส้นใส่ลงไป แล้วเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องต้มนาน แล้วก็โรยด้วยผักขึ้นฉ่ายนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ จัดจานได้เลยค่ะ ทานได้เลยนะคะ อร่อยนะคะ สูตรนี้ สูตรแบบสมัยเด็กๆอ่ะ เตี่ยกับแม่ชอบทำให้ทานนะคะ อร่อยมาก เด็กๆชอบนะคะ น้องอาทิตย์ชอบมาก ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ
ต้มจืด ผักกาดขาว ไข่เจียววุ้นเส้น เคยกินไหม
สวัสดีค่ะ
เคยกินไหม ขึ้นช่ายแล้ว เสร็จแล้ว ใส่ขึ้นช่ายลงไป